ท่านผู้ชมคะการใช้พลังงานสะอาดโดยเฉพาะพลังงานแสงอาทิตย์นะคะเป็นเทรนด์โลกค่ะด้วยเทคโนโลยีที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นราคาที่ถูกลงนะคะทำให้องค์กรต่างๆนิยมติดตั้ง solar rooftop ผลิตกระแสไฟฟ้าตอนกลางวันนะคะช่วยลดค่าไฟ แล้วก็ช่วยลดภาวะโลกร้อนด้วยการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขาร่วมลงนาม MOU กับสำนักงานตำรวจแห่งชาติโครงการจัดการพลังงานในองค์กรด้วยระบบดิจิทัลหรือ Digital Platform คุณสมพงษ์ปรีเปรมผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติร่วมลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือโครงการจัดการพลังงานในองค์กรด้วยระบบดิจิทัลหรือ Digital Platform การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคและสำนักงานตำรวจแห่งชาติเห็นถึงความสำคัญของการใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพโดยมุ่งเน้นการนำเทคโนโลยีที่ทันสมัยและดิจิทัลแพลตฟอร์มมาช่วยด้านการบริหารจัดการพลังงานและส่งเสริมการใช้พลังงานทดแทนให้กับหน่วยงานทุกภาคส่วนโดยคาดหวังให้เกิดการอนุรักษ์พลังงานอย่างมีคุณภาพและช่วยให้แต่ละหน่วยงานสามารถลดค่าใช้จ่ายด้านพลังงานได้อย่างเห็นผลในวงกว้าง
ผมในนามการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคขอบคุณสำนักงานตำรวจแห่งชาติเป็นอย่างยิ่งนะครับที่กรุณาให้ความไว้วางใจการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคในการบริหารจัดการการใช้พลังงานของสำนักงานตำรวจแห่งชาติทั่วประเทศนะครับเริ่มการติดตั้งระบบพลังงานแสงอาทิตย์บนหลังคารวมทั้งการบริหารจัดการพลังงานอย่างประสิทธิภาพเนี่ย จะทำให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติลดการใช้พลังงานในปริมาณมากนะครับซึ่งการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคก็จะรับบริการดำเนินการในส่วนนี้อย่างมืออาชีพนะครับแล้วก็จะทำให้โดยภาพรวมสำนักงานตำรวจแห่งชาติจะมีการลดใช้พลังงานในปริมาณที่มากในเวลาประมาณ3ปีนะครับซึ่งผมให้ความมั่นใจได้ว่าการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจะดำเนินการให้แล้วเสร็จตามแผนงานตามข้อตกลงที่ได้ทำไว้กับสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับ
การลงนาม MOU ร่วมกันในครั้งนี้สำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ได้มีโอกาสพัฒนาระบบการบริหารจัดการพลังงานของหน่วยต่างๆในสังกัด มีการติดตั้ง solar rooftop โดยไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆ ซึ่งก็จะทำให้เกิดการใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพ ลดภาระค่าใช้จ่ายเงินงบประมาณของรัฐลงนะครับสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ขอขอบคุณท่านผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับ คณะผู้บริหารและผู้ที่เกี่ยวข้องทุกท่านนะครับ ที่ได้กรุณาจัดทำโครงการที่เป็นประโยชน์เช่นนี้
ความร่วมมือในครั้งนี้ PEA นำโครงการจัดการพลังงานในองค์กรด้วยระบบดิจิทัลเพื่อร่วมกันศึกษาแนวทางในการบริหารจัดการพลังงานและติดตั้งระบบ solar rooftop รวมถึงการนำนวัตกรรมที่ทันสมัยมาปรับใช้ให้เหมาะสมกับการใช้พลังงานในสำนักงานตำรวจแห่งชาติซึ่งเป็นหน่วยงานภาครัฐที่มีการใช้พลังงานไฟฟ้าสูงเนื่องจากต้องให้บริการประชาชนตลอด 24 ชั่วโมงและมีสำนักงานอยู่ทั่วประเทศค่ะ